สวัสดีครับนานาทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวการเปลี่ยนหลอดไฟท้ายนะครับ ซึ่งเป็นหลอดไฟหรี่นะครับ เอ่อผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าหลอด อะไรนะครับ แต่ว่า ที่ศูนย์เนี่ยเขาเรียกว่าหลอดตัว L นะครับ เอ่อโคมไฟท้ายของ ปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ตัว Limited นะครับ ก็คือโคมที่นานาเห็นอยู่นี้นะครับ ซึ่งเขาจะเป็นโคมดำนะครับ ตัว ไฟหรี่เขาจะมีอยู่สองหลอดนะครับ ก็คือเป็นหลอด แอล อี ดี ด้านบนนะครับ แล้วก็เป็นหลอดที่เป็น ตัว L ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าของผมเนี่ย เขาขาดตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ก็เพิ่งสังเกตเห็นเช่นเดียวกันนะครับ ในวันที่ผมไปทำธุระนั่นแหละนะครับ วันที่ผมสังเกตเห็น ที่ ไฟส่องสว่างที่แผงควบคุมแอร์ที่ไม่ติดนั่นแหละครับ ก็เป็นวันเดียวกันที่ผมสังเกตเห็นนะครับ วันนี้ก็เลยนะครับจะมาทำคลิป เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเปลี่ยนหลอดไฟตัว L ตัวนี้นะครับ ปกติแล้วหลอดไฟตัวนี้นะครับ จะเป็นหลอดไส้นะครับ ซึ่งเขาเป็นขั้ว ที สิบ นะครับ วันนี้ผมจะอัปเกรดเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นยี่ห้อ Philips นะครับขั้ว ที สิบ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดแล้วก็วิธีการเปลี่ยนกันครับผม สำหรับการถอดโคมไฟท้ายนะครับ ตัวโคมไฟท้ายนะครับ เขาจะมีสกรูยึดอยู่สองตัวนะครับ ก็คือตัวที่หนึ่งอยู่บริเวณนี้ แล้วก็ตัวที่สองอยู่บริเวณนี้นะครับ ให้เราใช้ไขควงปากแฉกนะครับ คลายเขาออกทางด้านซ้ายนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เขาก็จะมี ตัวล็อกอยู่ด้านข้างอีกสองตัวนะครับ อยู่บริเวณแถวนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราคลายสกรูออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะนำโคมไฟเขาออกมายังไงนะครับ สำหรับขั้นตอนการถอดโคมไฟท้ายออกมานะครับ ให้เราดึงออกมาข้างๆนะครับ ดึงออกมาตรงๆนะครับ เนื่องจากเขามีตัวล็อกนะครับ บังคับอยู่สองจุดนะครับ ก็คือจุดที่หนึ่งแล้วก็จุดที่สองบริเวณนี้นะครับ ให้ดึงออกมาด้านข้างตรงๆนะครับ ค่อยๆนะครับ สำหรับขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ซึ่งหลอดไฟเขาจะอยู่บริเวณนี้ นะนะเห็นไหมเอ่ย เนี่ยฮะ บิดซ้ายนะครับ นี่บิดมาทางซ้าย นี่ฮะ แล้วก็ดึงออกมาตรงๆนะครับ เขาก็จะเป็นหลอดไส้ลักษณะนี้นะครับ ให้เราถอดออกนะครับ เขาจะเป็นขั้วแบบเขี้ยวนะครับ นี่ถอดออกมานะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่หลอด แอล อี ดี เข้าไป นะครับ เอ่อ สำหรับหลอด แอล อี ดี นะครับ หากน้านะไม่ทราบขั้วหลอดนะครับ ให้น้านะเปิดไฟหรี่เอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าใส่แล้วไม่ติดเนี่ยให้เราสลับขั้วนะครับ เนื่องจากหลอด แอล อี ดี เนี่ยเขาจะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ ไม่เหมือนกับหลอดไส้นะครับ ซึ่งหลอดไส้จะใส่ขั้วไหนก็ได้เขาติดหมดนะครับ แต่ถ้าหลอด แอล อี ดี นะครับเขาจะมีขั้วต้องใส่ให้ตรงขั้วเท่านั้นนะครับ เขาถึงจะติด นะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ ย้อนที่ทางเดิมนะครับ ใส่เข้าไปเขาก็จะมีล็อกอยู่นะฮะ อย่าฝืนนะครับ เขาจะมีล็อกอยู่เนี่ยลักษณะนี้เนี่ยฮะล็อก เนี่ยฮะ นี่ดันเข้าไปลักษณะนี้ จากนั้นก็หมุนขวาครับ ค่อยๆนะครับ เนี่ยฮะนี่ แค่นิดเดียวน้าๆอย่าฝืนนะครับ ถ้าใส่ไม่เข้าให้น้าๆ ถอดออกมาก่อนนะครับ เริ่มต้นใหม่นะครับ เพราะล็อกเขาเนี่ยจะเป็นล็อกนิดเดียวนะครับ ล็อกเสร็จเนี่ยเขาจะแน่นเลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟ ที่โคมไฟท้ายของรถ ISUZU All New D-Max สองจุดห้า วี จี เอส นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็ประกอบเจ้าโคมไฟท้ายเนี่ยกลับคืนที่เดิมนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนหลอดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราประกอบโคมไฟกลับคืนที่เดิมนะครับ โดยการย้อนทางเดิมนะครับ ก็คือ อ ใส่เข้าทางด้านข้างนะครับ ใส่เข้าตรงๆนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ให้เราทำการไขสกรูยึดโคมไฟท้ายกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ด้วยไขควงปากแฉก โดยการหมุนไปทางขวานะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นความแตกต่างของการเรืองแสงนะครับ ระหว่างหลอดไส้ แท้ ISUZU ที่ติดมากับโคมนะครับ กับหลอด แอล อี ดี ที่เราอัปเกรดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าการเรืองแสงของหลอดไฟทั้งคู่นะครับเขาจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟโคมไฟท้ายของรถ ISUZU All New D-Max สองจุดห้า วี จี เอส Turbo นะครับ ปกติแล้วนะครับโคมไฟของปี สองพันสิบสอง นะครับเขาจะเป็นหลอด แอล อี ดี ใหญ่ๆบริเวณนี้นะครับแต่โคมไฟตัวนี้เป็นโคมไฟตัว Limited นะครับเป็นของตัวฉลองครบรอบ เก้าสิบเก้า ปีที่ก่อตั้ง ISUZU นะครับ ก็เลยเป็น ลักษณะนี้นะครับซึ่งไฟหรี่ของเขานะครับจะมีอยู่สอง ตัวนะครับก็คืออย่างที่ผมอธิบายให้นานาได้ทราบตั้งแต่ข้างต้นนะครับก็คือจะมีหลอด แอล อี ดี ที่เป็นตรงๆบริเวณนี้แล้วก็เป็นตัว L นะครับบริเวณนี้ ตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นอ่าจริงๆแล้วเป็นหลอดไส้ นะครับหลอดไส้นะครับเขามีอายุการใช้งานนะครับเวลาเราเปิดเขาไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะร้อนจนไส้เขาขาดนะครับซึ่งของผมก็ขาดเช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยอัปเกรดเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับเป็นของ Philips นะครับขั้วเขาจะเป็นแบบ ที สิบ นะครับแบบเสียบ นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ข้อดีของหลอด แอล อี ดี ก็คือเขาจะกระจายแสงไฟเนี่ยไปทั่วเลยนะครับแสงไฟเนี่ยจะเท่ากันหมดเลยนะครับตรงตรงบริเวณตัว L นะครับที่เป็นสองขีดลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับนานาทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ